สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand วันนี้นะคะทิปจะมารีวิว โปรเน็ต True สิบ เมกไม่อั้นบวก Wi-Fi ฟรีไม่อั้น ตามชื่อเลยนะคะเป็นเน็ตเร็ว สิบ เมกราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งต่อ 30 วัน ราคารวมภาษีนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่าเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือแพ็กเกจนี้นะคะเป็นแพ็กเกจที่มีการต่ออายุอัตโนมัติจนครบ หก รอบบิล หรือจนครบ หก เดือนนั่นเองนะคะและแพ็กเกจนี้นะคะสมัครได้เฉพาะซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาค่าย True เท่านั้นนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เรามาดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดของแพ็กเกจนี้กันค่ะ เริ่มจากเงื่อนไขกันก่อนนะคะเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะ ซิมที่สามารถสมัครได้จะต้องเป็นซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็นของค่าย True เท่านั้นนะคะ และจะต้องย้ายค่ายมาเป็นระบบเติมเงินด้วยนะคะ จึงจะสมัครแพ็กเกจนี้ได้ เช่นนะคะ ซิมเดิมเรานะคะเป็นของค่าย ดี แท็ก หรือของค่าย เอ ไอ เอส ก็ให้เรานะคะทำการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาที่ค่าย True เลยนะคะนั้นเราก็จะสมัครแพ็กเกจนี้ได้เงื่อนไขที่สองนะคะ
จาก
ซิมที่ไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้คือซิมเก่าของ
ก็
True นะคะ และก็ซิมที่เปิดเบอร์ใหม่ก็จะไม่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนซิมที่เปิดเบอร์ใหม่จะสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะคะ แต่ณตอนนี้เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซิมที่เปิดเบอร์ใหม่จะสมัครแพ็กเกจนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เงื่อนไขที่สามนะคะ พอเราย้ายค่ายเบอร์เดิมมาค่าย True เสร็จนะคะ ก็ให้เราสมัครแพ็กเกจนี้ภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่เราทำการย้ายค่ายสำเร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เงื่อนไขที่สี่ แพ็กเกจนี้นะคะ หมดเขตสมัครได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ง่ายๆเลยก็คือหมดเขตสมัครได้ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เท่านั้นนะคะ ใครอยากใช้เน็ตราคาถูกและก็คุ้มแบบนี้ก็ให้เรารีบย้ายค่ายมาค่าย True กันไวๆนะคะ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดของแพ็กเกจนี้กันนะคะ รายละเอียดที่หนึ่งนะคะ เราจะได้ใช้เน็ตที่ความเร็วเน็ตสูงสุดอยู่ที่ สิบ เมก และความเร็วเน็ตก็จะไม่ลดสปีดลงนะคะ จะคงที่อยู่ที่ สิบ เมกต่อวินาที และเรานะคะยังสามารถเล่นเน็ตได้ต่อเนื่อง และสามารถเปิดเน็ตทิ้งไว้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ โดยที่เราจะไม่โดนหักเงินเพิ่มนะคะ และเรานะคะยังสามารถเล่นเน็ตได้ไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะรายละเอียดที่สอง เรายังสามารถใช้ Wi-Fi ของ True ฟรีไม่อั้นและก็ไม่จำกัดปริมาณอีกด้วยค่ะ ต่อมารายละเอียดที่สามนะคะ ราคารวมภาษีนะคะจะอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน ต่อมารายละเอียดที่สี่นะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน ต่อมารายละเอียดที่ห้านะคะ แพ็กเกจนี้เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้ง และก็จะต่ออายุแพ็กเกจให้เราอัตโนมัติจนครบ หก รอบปีหรือจนครบ หก เดือน ต่อมารายละเอียดที่หกนะคะ แพ็กเกจนี้ไม่มีการโทรฟรีนะคะ ไม่มีโทรฟรีครั้งละ สิบห้า นาทีนะคะ แต่จะมีอีกแพ็กเกจหนึ่งที่มีโทรฟรีได้ไม่อั้นนะคะ เดี๋ยวทิปจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะคะ ต่อมานะคะวิธีสมัคร สมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าเจ็ดเก้าแปดสี่เหลี่ยมโทรออกค่ะขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ